เข้าสู่
อีกหนึ่งประเด็น
ประเด็นร้อนประจำวัน
เออ
สิบเจ็ด สิบแปด ที่สภาเขามีอะไรกันครับ
เปิดอภิปรายนะคะแบบไม่ต้องลงมติค่ะ ศึกซักฟอกค่ะ
คือการอภิปรายรัฐบาลของฝ่ายค้านเนี่ย
ค่ะ
มันทำได้สองมาตรา มันทำได้สองแบบ
อืม อืม
แบบที่หนึ่งเรียกว่าอภิปรายทั่วไปโดยไม่มีการลงมติ
ซึ่งรอบนี้
ตามมาตราหนึ่งห้าสอง
ใช่ค่ะหนึ่งห้าสอง
ของรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ไอ้แบบที่หนึ่งเนี่ย หนึ่งไม่มีการลงมติ จะไว้ใจไม่ไว้ใจจะวางใจไม่วางใจไม่มี
อืม ไม่มีผล อืม
สาระของมันก็แค่ ขอเปิดเวที ถามรัฐบาลหน่อย
ค่ะ
ขณะเดียวกันเปิดเวที
ให้คำแนะนำ
ขอโอกาสในการที่จะเสนอแนะหรือแนะนำรัฐบาลหน่อย
เออในการแก้ปัญหาใดปัญหาหนึ่งหรืออะไรที่เป็นปัญหาสังคมในตอนนั้นๆ
แต่ในความเป็นจริงในทางการเมือง มันเป็นการเปิดเวทีที่จะหาทางเชิดรัฐบาล
ซักฟอกอะแฉรัฐบาลกลางสภา
เมื่อไม่มีการโหวตไว้ใจไม่ไว้ใจวางใจไม่วางใจ ก็ไม่เป็นไรไอ้สาระที่พูดกันที่จะแฉกันนั้นก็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 พยายามพยายามที่จะกัดเซาะความชอบธรรมของรัฐบาลให้อยู่ไม่ได้นี่แหละ
นั่นคือภารกิจของฝ่ายค้านที่ต้องทำไงอืม
อภิปรายแบบที่สองก็คืออภิปรายไม่ไว้วางใจ
เดี๋ยวรอช็อตต่อไปกลางปีนี้มาถึงแน่นอนค่ะอืม
สิบเจ็ด สิบแปด กุมภาพันธ์วันนี้พรุ่งนี้เป็นรอบของการอภิปรายทั่วไป
ค่ะ แบบไม่ลงมติ
แต่ก็น่าสนใจนะแต่ก็น่าสนใจนะ
อืม
ดูเหมือน ลุงตู่จะกังวลในระดับหนึ่ง
ค่ะ
คือปากลุงตู่ก็บอกว่าสบาย
สบายไม่ต้องมีตั้งธงตั้งทีมอะไรไม่ต้องกังวลอืมแต่ใจลึก
แต่ภาษากายเนี่ย
ๆหวั่นไหว
จะหัวร่อจะหัวใคร่ จะหยอกจะล้อกับใครคนรอบข้างอย่างไรก็แล้วแต่
อืม
ภาษากายบางครั้งมันก็สะท้อนอยู่เหมือนกันว่าลึกๆก็กังวลอยู่เล็กๆ
แววตามีความกังวลไงอืม
ครม.วันอังคารที่ผ่านมา ก็มีการสอบทานกันนะ
ค่ะ
จะเจออะไร
ใช่ตัดเตรียมความพร้อมไงอืม
ประเด็นไหน แบ่งงานกันให้ชัด
ค่ะ
รัฐมนตรีคนไหนกระทรวงไหนจะรับประเด็นไหนที่คาดว่าเขาจะงัดขึ้นมาเล่นงานรัฐบาลเนี่ย
เออ ใช่ค่ะต้องช่วย support ข้อมูลไง
คุณเอาไปทำการบ้านกันหน่อยแล้วก็
ตั้งทีมอืม
รับภาระตั้งทีมแล้วก็ลุกขึ้นสู้ลุกขึ้นต่อฝ่ายค้าน
อืม
ในสภาด้วยนะอะไรประมาณนั้นแต่ความตอนหนึ่งนะ
ค่ะ อืม
ลุงตู่หันไปถาม คุณอนุทิน
ค่ะเสี่ยหนู อืม
หนู
ค่ะเสี่ยหนูตอนนี้ backup นายกเต็มที่มากอืม
หนู
ทำไมคะ
ห้อยพระอะไรดี
อ๋อเหรอ
ห้อยพระอะไรดี
ค่ะ
แล้วก็หัวเราะกันทั้งครม.
อืม ค่ะ
แต่ด้วยความเคารพนะ หัวเราะหัวใคร่แบบนี้ทำให้ผมนึกขึ้นมาได้ว่าทั้งเสี่ยหนูทั้งลุงตู่นะเป็นคนเล่นพระ
เออ
เอ่อเอ่อ เอ่ออัญเชิญพระขึ้นคอเนี่ยเต็มไปหมดเลย
ค่ะ
ไปดูภาพดังต่อไปนี้
อ่าเคยสังเกตไหมภาพเป็นข่าวก่อนหน้า
ต่อไปนี้ต่อไปนี้ต่อไปนี้ เป็นหลักฐานยืนยันว่าเสี่ยหนูเล่นพระ
อืม
เห็นไหม
เต็มคอเลยนับซิกี่องค์หนึ่งสองโอ้โหเยอะมากนะเกินสิบอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสองโอ้โหเกินอ่ะ เกินสิบห้าองค์อ่ะ
มากับพระสายเหนียว
มาแบบเขาเรียกว่าดังวัดไหนนะมาครบเลยมาทุกสายเลยอืม
อยากจะรู้จัง อยากจะรู้จัง เข้าสภาวันนี้
ห้อยพระไหม
เสี่ยหนูในฐานะรองนายกรมวสาธารณสุข หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย เป็นอีกหนึ่งเป้าใหญ่ที่เขาล็อกจะถล่ม
ค่ะ
ล็อกเป้าจะถล่มกันนะครับ
ใช่ค่ะอยู่ในลิสต์เขาด้วยแหละ
จะเน้นองค์ไหนขึ้นคอเป็นพิเศษไอ้ที่เห็นเป็นพวงใหญ่ๆไม่รู้
หรือมา หรือมาทั้งหมดเลย จะได้ครอบคลุมเดี๋ยววันนี้เชื่อไหมคุณดนัยเดี๋ยวนักข่าวอาจจะต้องถามนะขอดูว่าวันนี้ห้อยพระอะไรมาให้เปิดให้ดูหน่อย <laughs> เดี๋ยวต้องขอคุณอนุทินดู
หันไปทางด้านลุงตู่ครั้งหนึ่งจำได้ว่าครั้งหนึ่งลุงตู่เคยแบะอกเสื้อ
โชว์
โชว์พระพวงเบอเร่อ
ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ
อ่ะย้อนกลับไปดูภาพ
ไปดูกันนิดนึงเคยจำได้เคยเห็นภาพนี้ไหมคะ
ที่ทางเจ้าคุณธงชัยเห็นบอกว่ามีการมอบผ้ายันให้ท่านนายกรัฐมนตรีมอบเครื่องรางเป็นกำลังใจ
อะไร ก็บอกพระ เครื่องรางก็พระ
ค่ะตรงนี้ทำให้มีกำลังใจในการทำงานดีขึ้นไหมคะ
เฮ้ยผมมีเยอะอยู่แล้วพระผมมีเยอะนี่นี่
แต่ว่าก็ใช่ค่ะแต่ว่าของเจ้าคุณธงชัยตอนนี้อย่างผ้ายันเลตเตอร์อย่างนี้ก็ดังอ่ะ
เอาพระผม เปิด
ทำให้มีกำลังใจในการทำงานท่ามกลางปัญหาอุปสรรค
พระของผมพระนานมาแล้วเพราะเป็นทหารก็เก็บพระมาตลอดอะนะ
ท่านขาเปิดเปิดใหม่อีกทีได้ไหมคะ
ไม่เปิด ใครเปิดเรื่องส่วนตัว เดี๋ยวเธอไปเรียนแบบพระท่านแมว ก็มีหลวงพ่อทวดอะไรทำนองเนี้ย ไม่รู้ไม่ได้นับอ่ะ พระทานบ้างอะไรบ้าง ไม่หนักอ่ะเพราะว่าพระอยู่กับผมในใจผมมีพระใหญ่อยู่
เอาละครับ
มี
ไปสต็อปภาพนิ่งดูกันชัดๆอีกสักทีสิครับ
อืม เออจะได้เห็นกันชัดๆตองแหวกอกเสื้อใช่ไหม
ใช่
โอ้โห
นี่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 
ไม่ธรรมดานับสิกี่องค์คุณดนัยนับถูกไหมคะ นี่ก็เยอะเหมือนกันนะ
ระหว่างเสี่ยหนูกับนายกลุงตู่ใครจะเยอะกว่ากันใครจะเยอะกว่ากัน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเกินสิบเหมือนกันคุณดนัยนับคร่าวๆนะเกินสิบเกินสิบห้าหรือเปล่าเกินสิบ
อยากรู้จังเมื่อวันอังคารในครม.ลุงตู่ หาเรือเสี่ยหนู เข้าสภา สิบเจ็ด สิบแปด
จะอัญเชิญองค์ไหนดี
พกพระองค์ไหนเข้าสภาดี
แล้วจะแคล้วคลาดปลอดภัยอืม
อยากรู้จังอยากรู้จังว่าเสี่ยหนูแนะให้ขึ้นคอองค์ไหนเป็นพิเศษ
เออแต่ไม่ธรรมดานะคะท่านนายกของเรานี่
ไม่ธรรมดานะ
โหมีพระเยอะมากเลยอ่ะ
อ่ะ กลับสู่สาระดีกว่า
อืม ค่ะ